เทคเคเทคเค สาวตัวขาดเคียวโหด เทคเคเทคเค คือตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่น เป็นเรื่องเล่าของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุตกลงไปบนรางรถไฟในขณะที่มีขบวนรถไฟวิ่งเข้ามาพอดี ทำให้รถไฟทับเข้าที่กลางร่างของเธอขาดออกเป็นสองท่อน แต่ในขณะนั้นเธอยังไม่ตายทันที ท่อนบนของเธอยังคงคลานต่อไปพร้อมร้องว่า ขาฉันอยู่ไหน ก่อนที่จะขาดใจตายลงไป แต่เรื่องเล่าความสยองคือต่อจากนั้น ในยามค่ำคืนจะมีผู้คนเห็นหญิงสาวในชุดนักเรียนที่มีแต่ท่อนบนใช้ข้อศอกคลานไปมา ในขณะที่คลานก็จะมีเสียงเทคเคเทคเค เพราะในมืออีกข้างหนึ่งจะถือเคียวเอาไว้คอยวิ่งไล่ตามผู้คน หากตามทันและจับตัวได้ เธอก็จะตัดตัวคนนั้นออกเป็นสองท่อน เรื่องเล่าของคนที่เคยเจอกับเทคเคเทคเค เรื่องมีอยู่ว่า นักเรียนหญิงสองคนทำงานโรงเรียนจนเลิกดึกและกำลังเดินกลับบ้าน ในขณะที่เดินอยู่แถวรางรถไฟ หญิงสาวสองคนก็ได้เห็นอะไรบางอย่างตรงรางรถไฟ ทั้งสองคนต่างก็คิดว่าอาจจะเป็นสุนัขเพราะตัวไม่สูงมาก แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ แสงไฟข้างทางก็สาดไปที่ร่างนั้น มันไม่ใช่สุนัข แต่กลับเป็นร่างของหญิงสาวหน้าตาน่ากลัว ตัวขาดเหลือเพียงท่อนบน ในมือข้างขวาถือเคียวไว้ พยายามคลานข้อศอกเข้ามาหานักเรียนทั้งสองด้วยความรวดเร็ว ทั้งสองคนวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ร่างหญิงตัวขาดนั้นก็ตามมาอย่างไม่ลดละ ทั้งสองคนจึงตัดสินใจวิ่งไปที่สถานีรถไฟที่มีคนอยู่พลุกพล่าน ร่างนั้นจึงอันตรธานหายไปทันที